บก.รายจุดงงนะครับแฟนเพื่อไทยไม่สู้ด้วยหลักการนะครับไปอัด เก้าสิบเก้า นักเศรษฐศาสตร์เป็นสลิ่มค้านเงินดิจิตอลก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เป็นประเด็นร้อนแรงเลยนะครับที่ เก้าสิบเก้า นักเศรษฐศาสตร์ออกมาค้านเรื่องของเงินดิจิตอลซึ่งแน่นอนครับว่าคนที่ออกมานะครับก็บอกโอ้โหสารพัดเลยครับที่จะอัดก็คืออยากจะถามเหมือนกันนะครับว่าวันนี้นะครับคุณอ่านแค่พาดหัวข่าวหรือคุณอ่านข่าวลึกหรือคุณฟังข้อมูลลึกๆแล้วทั้งหมดหรือเปล่าว่าการที่ เก้าสิบเก้า นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับเขาออกมานะครับเขาออกมาค้านหรือเขาออกมาให้เหตุผลนะครับเจ็ดข้อของเขามีอะไรบ้างฟังกันหรือยังครับอ่านกันหรือยังครับนะครับและนะครับจากที่เขาบอกว่าเขาค้านตรงไหนนะครับค้านว่าเฮ้ยมันไม่ต้องแจกเหวี่ยงแหได้ไหมนะครับแจกแค่เป็นส่วนอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นกลุ่มได้ไหมอ่าอย่างเงี้ยถูกต้องไหมคือวันนี้นะครับรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเวลาที่ เก้าสิบเก้า คนนะครับคือนักวิชาการที่ออกมาค้านเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับคนที่จะออกมาค้านเนี่ยก็เหมือนกับว่าเฮ้ยฉันจะไม่ได้เงินหรือไงนะครับเขาจะไม่ให้ฉันแจกเงินหรือไงเพราะฉะนั้นฉันไม่ยอมฉันจะเอาให้ได้ฉันจะเอาโดยไม่คิดถึงอะไรเลยหรือเปล่าผมอยากจะให้ทุกคนนะครับที่เป็นประชาชนลองฟังข้อมูลของ เก้าสิบเก้า คนที่เขาออกมาทั้ง เจ็ด ข้อของเขามีอะไรบ้างผลกระทบที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างการวิเคราะห์ของเขาอะไรบ้างและนะครับสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้ค้าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าไม่ให้แจกเงินดิจิตอลแต่การพาดหัวข่าวเขาพาดหัวข่าวแบบนั้นแต่การบอกว่าเฮ้ยวันนี้ถ้าจะแจกนะครับต้องการกู้มาแจกเนี่ย ครับถ้ากู้มาแจกเนี่ยนะครับเอามาแจกแค่บางกลุ่มได้ไหมไม่จำเป็นจะต้องแจกหมดเพราะถ้าแจกแบบเหวี่ยงแหทั้งหมดมันต้องใช้งบถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านแต่ถ้าแจกเป็นแค่บางกลุ่มเอาแค่เอาตัดคนพวกคนมีเงินออกอาจจะเหลือแค่ สามแสน ล้านหรือเปล่าเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเป็นเหตุผลที่มันสามารถฟังได้แต่ทำไมหลายๆคนถึงไม่ฟังถึงไม่นี่กันเลยโอ้โหมาใส่กันแบบตอนนี้และก็ยิ่งสำคัญนะครับผมเองเนี่ยบอกกันเลยว่าผมก็ทำช่องผมก็เอาข้อมูลนี้นี้ไปโพสต์ซึ่งหนึ่งไม่มีคนฟังครับว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดทั้งหมดคืออะไรนะครับผมว่าเขาไม่ได้ฟังครับและสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมบอกเลยเลยครับว่าวันนี้เป็นสิ่งที่ผมบอกเลยว่าเฮ้ยวันนี้ อ่าประชาชนลืมง่ายขนาดนั้นเหรอครับวันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างนะครับรัฐบาลที่แล้วนะครับเพราะผมก็ไม่ชอบเรื่องของรัฐประหารแต่ถามว่ารัฐบาลที่แล้วมีการกู้เงินผมไม่เถียงเลยครับรัฐบาลที่แล้วมีการกู้เงินเรามาคุยเปิดใจกันนะครับเปิดใจแล้วลองรับฟังว่าเฮ้ยเหตุและผลนะครับมันสมควรไหมรัฐบาลที่แล้วกู้เงินนะครับไม่เถียงครับก่อนรัฐบาลนั้นเมื่อยี่สิบหกปีที่แล้วก็มีการกู้เงินถึงหนึ่งล้านล้านบาทแต่ถามว่ายี่สิบหกปีที่แล้วผมพูดถึงยี่สิบหกปีที่แล้วก่อนนะยี่สิบหกปีที่แล้วที่กู้เพราะเศรษฐกิจนั่นคือต้มยำกุ้งวิกฤตต้มยำกุ้งต้องกู้นะครับหนึ่ง หนึ่งล้านล้านบาทกู้มาเพื่อจะพยุงเศรษฐกิจทั้งหมดณวันนี้ยี่สิบหกปีผ่านมายังใช้หนี้ไม่หมดยังเหลืออีกหกแสนล้านบาทนะครับเฉพาะดอกเบี้ยต่อปีที่ต้องจ่ายนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทอันนี้คือเมื่อยี่สิบหกปีที่แล้วมารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ยยอมรับว่ากู้ไปเยอะกู้ไปเยอะแต่ถามว่าตอนที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์กู้ เกิดสถานการณ์อะไรครับ เกิดสถานการณ์โควิดนะครับ เกิดสถานการณ์โรคระบาด พวกคุณลืมกันแล้วเหรอครับประชาชนทุกคนลืมกันแล้วเหรอครับว่าวันนี้นะครับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่ต้องกู้เงิน นะครับนะครับต้องกู้เงินเพราะเกิดโรคระบาดแต่การที่กู้เงินมาแล้วนะครับเอาไปใช้ตามนโยบายต่างๆนะครับที่มันไม่ถูกต้องนักวิชาการเขาก็ออกมาท้วงมาติงมาคัดค้านอยู่แล้วนะครับอย่าบอกว่าเฮ้ยรัฐบาลนั้นก็ต้องกู้รัฐบาลนี้กู้ก็ไม่เห็นแปลกสถานการณ์ในการกู้ของรัฐบาลที่แล้วนะครับกู้เพราะมีโรคระบาดคือโรคโรคโควิด ถูกต้องหรือเปล่าตอนนี้มีโรคระบาดหรือเปล่าครับเศรษฐกิจมีมีวิกฤตเศรษฐกิจหรือเปล่าครับก็ไม่มีเลยโรคระบาดก็ไม่มีมันจำเป็นจะต้องกู้ไหม และถ้าลองคิดดูดีๆว่าคราวที่แล้วนะครับที่เกิดโรคระบาดแล้วประเทศไทยคนติดโควิดเท่าไหร่คนที่ติดโควิดทุกคนรักษาฟรีใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ รักษาฟรีใช่ไหมมีใครไหมที่ติดโควิดแล้วไปรักษาเสียเงินทุกคนติดโควิดรัฐบาลรักษาฟรีถามว่ารักษาฟรีของรัฐบาลรัฐบาลต้องเอาเงิน ไปจ่าย ใช่หรือไม่ คือไปจ่ายแทนประชาชนใช่หรือไม่ การกู้ตรงนั้นสมควรสมเหตุสมผลหรือเปล่าเพราะมันเกิดโรคระบาดไปชดเชยนะครับกับนะครับประชาชนที่นะครับที่เขาเรียกว่าอะไรอ่าขาดขาดรายได้เพราะต้องหยุดงานปิดล็อกดาวน์ห้ามออกจากบ้าน นะครับแล้วก็คนที่ติดโควิดก็ต้องไปรักษาฟรีตามโรงพยาบาลต่างๆตามสถานที่ต่างๆมันมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดการกู้เอามาเพื่อจะแก้สถานการณ์โรคระบาด มันก็ถูกต้องแต่การที่รัฐบาลเอามาแจกแล้วก็เอาไปที่ <coughs> ออกนโยบายต่างๆตรงไหนที่มันไม่ดีนักวิชาการเขาก็ออกมาออกมาหมดแล้ว <coughs> ออกมาพูดกันเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับการที่บอกว่าเฮ้ยรัฐบาลที่แล้วกู้ รัฐบาลนี้ก็ต้องกู้ได้มันทำไมรัฐบาลที่แล้วกู้ไม่เห็นเอามาพูดอะไรกันล่ะครับ วันนี้คุณลองคิดและทบทวน คิดและทบทวนว่าเฮ้ย ที่เขากู้มันสมควรจะกู้ไหมนะครับรัฐบาลที่แล้วไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันเกลียดรัฐบาลที่แล้วนะครับสิ่งไหนที่เขาทำแล้วไม่ดีก็คือไม่ดีแล้วเอามาเปรียบเทียบกันกู้เหมือนกันทำไมวันนี้รัฐบาลนี้จะกู้มาแจกได้ ทำไมจะกู้ไม่ได้เมื่อรัฐบาลที่แล้วก็กู้มาแจกได้ แต่ทำไมคุณไม่คิดถึงบ้างล่ะครับว่ารัฐบาลที่แล้วตอนที่เขากู้เขากู้ตอนไหนกู้ตอนสถานการณ์ปกติหรือเปล่าหรือกู้ตอนสถานการณ์วิกฤตของโรคระบาด มันคือกู้ตอนวิกฤตของโรคระบาดนะครับ แล้วเอามาชดเชยรายได้เอามาให้ประชาชนถึงอาจจะไม่ทั่วถึงอาจจะวิธีการทำอาจจะไม่ได้อันนั้นก็ว่ากันไปถูกต้องไหมแต่ตอนนั้นกู้เพราะมีโรคระบาดอย่าลืมสิครับอย่าลืมแยก แยกนะครับอย่าเอาแต่อารมณ์ของตัวเองหรือว่าจะเอาความความคิดโอ้โหฉันไม่เอาตอนนั้นฉันจะเอาตอนนี้นะครับเขากำลังจะกู้ไปแจกฉันฉันต้องได้นะครับถ้าใครมาขัดฝางใครมาพูดฉันฉันไม่สนใจ เพราะถ้าเดี๋ยวกลัวอย่างเดียวกลัวว่าตัวเองจะไม่ได้เงินตรงนี้เหรอครับ แบบนั้นเหรอครับ แล้วแบบนี้มันจะอยู่ได้ไงผมไม่ได้บอกว่าผมชอบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์แต่ตอนที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์กู้เพราะสถานการณ์โควิด ย้ำเพราะเกิดโรคระบาด และประชาชนที่เกิดโรคระบาดติดโรคระบาดโควิดทั้งหมดไม่ต้องเสียเงินสักบาทในการเข้าไปรักษาเข้าไปอยู่ที่โรงพยาบาล รักษาฟรีหมดเลยทุกอย่างถามว่าตรงนั้นมันมีค่าใช้จ่ายไหมถ้าไม่กู้จะเอาเงินจากตรงไหนมาผมถามหน่อย คุณลองบอกกับผมที่คนที่บอกว่าเฮ้ยรัฐบาลที่แล้วก็กู้รัฐบาลที่นี้กู้แล้วรัฐบาลที่แล้วกู้คุณไม่เห็นออกมาพูดเลยผมอยากจะถามว่ารัฐตอนที่รัฐบาลที่แล้วกู้มาเพื่อจะเอามาใช้นะครับแล้วก็มาแก้สถานการณ์วิกฤตนะครับของโรคระบาดไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่หดหายไปไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดผมถามหน่อยนะครับถ้าไม่กู้คุณจะเอามาจากไหนครับคุณลองช่วยตอบผมหน่อยครับ แล้วตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ สถานการณ์ที่รัฐบาลเนี้ย นะครับ จำเป็นจะต้องกู้ไหม มันมีสถานการณ์โรคระบาดไหมมีสถานการณ์วิกฤตทางเศรษฐกิจไหม ช่วยตอบผมฟังหน่อย ครับช่วยตอบผมฟังหน่อยแล้วถามว่าบางคนบอกเฮ้ยแล้วตอนที่เขาออกนโยบายหาเสียงทำไมไม่มีคนออกมาพูดเขาออกมาแย้งกันแล้วแต่พวกคุณไม่ฟังกันเองหรือเปล่า เขาออกมาแย้งแล้วออกมาพูดแต่ตอนนั้นรัฐบาลไอ้พรรคเพื่อไทยเป็นคนบอกว่าไงครับไม่กู้ ถูกป่ะจะใช้งบประมาณบริหารงบประมาณเอางบประมาณตรงนั้นมาตรงนี้มาตรงนี้มาไม่ได้พูดถึงว่าจะกู้ ถ้ารัฐบาลถ้าพรรคเพื่อไทยตอนหาเสียงถ้าพูดว่าจะกู้เขาออกมาแย้งกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับแต่ตอนนั้นนะครับพรรคเพื่อไทยนะครับออกนโยบายโดยยังไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรยังไม่รู้ขั้นตอนเงินเอามาจากไหนแต่บอกแต่เพียงว่าจะออกนโยบายแล้วก็บอกว่าจะบริหารงบประมาณไม่ไม่จำเป็นต้องกู้แต่พอได้เข้ามาเป็นรัฐบาลแล้ว สุดท้ายแล้วคือการกู้เมื่อการกู้แล้วพวกนักวิชาการนะครับหรืออดีตธนาคารเขาก็ออกมา อย่าคิดว่าเขาค้านครับ เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ติติงเพื่อให้รัฐบาลคำนวณให้ดีคิดให้ดีเพราะมันเป็นการสร้างหนี้ นะวันนี้คนที่จะออกมาวิประชาชนอย่างที่ผมบอกว่าประชาชนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผมก็เห็นด้วยนะแต่การออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับ ลองดูครับว่าเก้าสิบเก้าคนเขาให้ข้อเสนอว่าเจ็ดข้อมีอะไรบ้าง นะครับมีอะไรบ้างและเขาให้จริงๆอย่าดูแต่ภาพผลข่าวว่าเฮ้ยเก้าสิบเก้านักวิชาการค้านแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทแล้วเขาก็มีข้างในแต่คุณไม่เข้าไปอ่านกัน คุณไม่ไปฟัง แต่ก็ออกมาโอ๊ยใช่สินะครับก็พวกคุณรวยเนี่ยนะครับพวกฉันมันจนนะครับคุณรวยจะเห็นใจคนจนได้ไงเฮ้ยมันไม่ใช่ลองไปฟังดูดีๆว่าเขาพูดถึงอะไรพูดยังไง และก็อย่างที่บอกว่าวันนี้อย่าบอกว่าเฮ้ยรัฐบาลที่แล้วแจกไอ้รัฐบาลที่แล้วก็กู้ไม่เห็นไปพูดกันเลยพอรัฐบาลตรงนี้มากู้คุณลองไปดูว่ารัฐบาลที่แล้วกู้เพราะอะไรรัฐบาลนี้กู้เพราะอะไรมันคนละประเด็นกันหรือเปล่า นะครับแยกให้ออกครับอย่าเอาแต่แบบโอ้โหฉันจะต้องให้ได้อย่างเดียวฉันจะเอาให้ได้ถ้าเขาจะแจกรัฐบาลแจกนะครับถ้าใครมาขัดขวางฉันไม่ยอมฉันต้องออกมาโต้ทั้งที่ไม่มีข้อมูลและวันนี้ผมบอกเลยว่าวันนี้ ถ้ารัฐบาลอยากจะกู้มาแจกรัฐบาลคิดว่าการแจกเงินเนี่ยนะครับของรัฐบาล หนึ่งหมื่น บาทมันเป็นผลดีมีอะไรดีก็อย่างวันนี้เก้าสิบเก้านักเศรษฐศาสตร์เขาออกมาบอกแล้วเจ็ดข้อ มีอะไรบ้างและทำไมทางฝ่ายรัฐบาลถึงไม่ออกมาชี้แจงล่ะครับว่าเฮ้ยกู้มาจากไหนนะครับ กู้มาจากไหนดอกเบี้ยเท่าไหร่จะใช้คืนยังไงอ่าใช้คืนต่อปีเท่าไหร่ระยะเวลาการใช้คืน ห้าแสนหกหมื่น ล้านเนี่ยจะต้องใช้คืนอีกกี่ปีข้างหน้าออกมาพูดดีครับ ผลดีคืออะไร ประชาชนได้ประโยชน์ตรงไหนยังไงชี้แจงมาเลยครับประชาชนจะจะได้รู้ครับแต่วันนี้ไม่มีการชี้แจงอะไร บอกคำเดียวยืนยันจะทำจะทำจะทำ นะครับส่วนนักวิชาการออกมาบอกผลกระทบจะเป็นอย่างนี้ทำไมคุณคิดว่าเฮ้ยอ้าวเฮ้ย ในเมื่อเขาออกมาบอกแบบนี้แต่เรามีความคิดอีกอย่างหนึ่งเฮ้ยมันดีมันดียังไงล่ะครับออกมาบอกสิครับ กู้ก็ไม่ใช่ประเด็นที่ว่าจะต้องเฮ้ยแต่ถามว่าสถานการณ์แบบนี้สถานการณ์ปกติไม่มีสถานการณ์โรคระบาดไม่มีสถานการณ์เรื่องของเศรษฐกิจแต่ถ้าจะกู้นะครับคุณก็คิดว่าเฮ้ยมันจำเป็นต้องต้องกู้เพราะจะให้เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้อ่าแล้วก็เฮ้ยกู้มาเท่านี้นะครับดอกเบี้ยเท่านี้นะครับจะใช้ปีละเท่านี้ระยะเวลาสิ้นสุดในการใช้หนี้ทั้งหมดเท่านี้ ก็พูดออกมาดีครับทำไมถึงไม่บอกทำไมถึงถึงไม่นี่แต่วันนี้พอนักวิชาการออกมาบอกข้อมูลทั้งหมดโอ้โห ไม่ยอมครับเพราะอะไรครับเพราะกลัวจะไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทกันแค่นี้แหละครับไม่คิดถึงอย่างอื่นเลย ไม่คิดถึงแบบอื่นเลยและแบบนี้มันจะไอ้นี่ได้ยังไงหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยวันนี้นะครับอาจจะไม่ชอบผมแต่วันนี้ผมต้องพูด เพราะมันคือข้อเท็จจริง มันคือสิ่งที่เป็นความจริงผมไม่ได้ค้านนะครับเรื่องของการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทสำหรับผมผมไม่ได้ค้านเลยนะครับ แต่วันนี้อยากจะให้รัฐบาลทบทวน ว่าคนรวยๆแจกแบบเวียงแหมันไม่สมควรจะแจกหรือเปล่าถ้าถามว่าวันนี้แจก หนึ่งหมื่น บาทจะแจกกับคนที่นะครับอ่าเขาเรียกว่า คนที่เปราะบางคนที่สมควรจะแจกแต่คนรวยไม่สมควรจะแจกป่ะแจกเวียงเวียงแหเนี่ยถามว่าวันนี้อาจจะต้องใช้งบนะครับ ห้าแสนหกหมื่น ล้านตามตามตามที่พูดแต่วันนี้ถ้าคนรวยไม่แจกอาจจะเหลืองบแค่ สามแสนล้าน ดีกว่าหรือเปล่าล่ะครับอย่างน้อยก็ลดไป สองแสนหกหมื่น ล้าน มันไม่ใช่วันนี้เฮ้ย นโยบายที่พูดเอาไว้แล้วต้องทำ นะประเทศจะเสียหายเท่าไหร่ก็ก็ไม่สนอะไรก็ไม่สนส่วนคนที่จะได้โอ้พอเขามาบอกว่าเขาค้านแบบนี้ปุ๊บฉันไม่ยอมจะมาค้านของฉันไม่ได้ทั้งทั้งที่ไม่ดูข้อมูลเลยว่าเฮ้ยที่เขาค้านอ่ะเขาค้านอะไรบ้าง ข้อมูลที่เขาบอกมีอะไรบ้าง แต่อ่านพาดหัวข่าวอย่างเดียวนะครับอ่านพาดหัวข่าวอย่างเดียว แค่นั้น แล้วก็โอ้โหใส่กันแหลกเลยนะครับคัดค้านแล้วที่สำคัญคือเอาเรื่องความรวยความจนนะครับใช่สินะครับวันนี้พวกเขารวยเนี่ยเขาจะเห็นใจคนจนได้ไงไอ้คนที่มาวิพากษ์วิจารณ์มันรวยนี่ มันไม่ใช่ครับ วันนี้เขาคิดถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติและที่เขาออกมาค้านคำว่าค้านก็คือว่าค้านในบางเรื่องในการกระทำบางเรื่องและถามว่าวันนี้นักวิชาการทั้งหมดไม่ว่ารัฐบาลยุคไหนนะครับเขาก็มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วตามนโยบายที่เกิดขึ้น แต่ฟังกันหรือเปล่าคุยกันหรือเปล่า หรือเอาแค่อารมณ์ของตัวเองเฮ้ย วันนี้มึงมาค้านค้านทำให้ ตูเนี่ยจะไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเพราะฉะนั้นตูไม่ยอมแบบนั้นเหรอครับ มันใช่นะครับลองไปวิเคราะห์แล้วก็ไอ้นี่ให้แล้วก็ไอ้นี่ให้ให้ดีๆลองฟังกันเยอะๆอ่านกันเยอะๆแล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยที่เก้าสิบเก้านักเศรษฐศาสตร์เขาออกมาเนี่ย ข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดมีอะไรบ้าง และเขาก็ยังย้ำเอาไว้ด้วยว่าวันนี้ถ้าเกิดจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจและกระตุ้นจะแจกมันยังไม่จำเป็นจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจในการแจกเอาโอเคคนที่เดือดร้อนก็มี ก็แจกเป็นกลุ่มๆเพราะการกู้มาแจกแต่ถ้าวันนี้ใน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 รัฐบาลงบเนี่ยมันมีอยู่แล้วเหลืออยู่แล้ว ห้าแสนหกหมื่น ล้านแล้วมาแจกอันนี้มันก็ไม่เป็นไรแต่กู้เอามาแจกมันส่งผลกระทบ ลองไปทบทวนดูนะครับ บก.รายจุดเนี่ยครับงงแฟนเพื่อไทยเนี่ยไม่สู้ด้วยหลักนะครับไปอัดเก้าสิบเก้านักเศรษฐศาสตร์เป็นสลิ่มค้านเงินดิจิตอลบก.รายจุดเนี่ยแนะรัฐบาลปรับวงเงินแจกเงินดิจิตอลเข้าใจเลิกไม่ได้นโยบายเรือธงรับงงจริงๆเจออัดไร้ความรู้แต่พอเก้าสิบเก้านักเศรษฐศาสตร์ค้านก็ไปว่าเป็นสลิ่มถามทำไมไม่ถกเถียงกันด้วยเหตุและผล ทำไมไม่ถกเถียงกันด้วยหลักและเหตุและผลนี่อย่างอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ในเมื่อนักวิชาการเขาไม่ได้ออกมาค้านว่าเฮ้ยไม่ดีแล้วจบเมื่อไหร่ เขาออกมาแล้วเขาออกมาเป็นข้อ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 เลยเพราะฉะนั้นรัฐบาลนะครับถ้าเกิดจะสนับสนุนก็ออกมาเป็นข้อข้อดิชี้แจงออกมาเป็นข้อข้อดิทำไมไม่ชี้แจงแบบนี้ครับ นะครับทำไมต้องไปอัดเฮ้ยที่มึงมาค้านเนี่ยเพราะมึงเป็นสลิ่มแค่นี้เหรอครับ เมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมนายสมบัติบุญงามอำนงหรือบก.รายจุดเนี่ยได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก แสดงความคิดเห็นถึงกรณีที่เก้าสิบเก้านักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยออกแถลงการเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกนโยบายแจกเงินดิจิตอลโดยมีเนื้อหาดังนี้ส่วนตัวเห็นว่าการแจกเงินนิด หนึ่งหมื่น บาทควรให้กับคนที่มีรายได้น้อยแต่เห็นใจว่าถ้ารัฐบาลเพื่อไทยปรับตามนั้นก็จะขัดต่อที่เคยให้คำมั่นสัญญาไว้ และคนไทยต่างก็ตั้งหน้าตั้งตารอดังนั้นเสนอว่าถ้าหาเงินได้ไม่พอก็ลดวงเงินของคนที่พอจะมีเงินลงเหลือสัก สามถึงห้าพัน บาทส่วนคนจนทั่วไปก็จะได้เท่าเดิมหรือจะลดลงมาสัก สองพัน เหลือ แปดพัน บาทนะครับก็น่าจะพอยอมรับกันได้ลดวงเงินได้ไปประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงการเชื่อว่าแรงต้านนะครับจะลดลงและคนไทยเรามีสุภาษิตที่ว่ากำขี้ดีฝักกำตดลานจอดรถทัวร์ใต้คอมเมนต์นะครับผายมือนะครับจากนี้นายสมบัติได้โพสต์ถึงกรณีดังกล่าวอีกว่าตอนที่ผมออกมาพูดเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตคนเพื่อของเพื่อไทยเนี่ยฝ่ายสนับสนุนตอบโต้ผมว่าผมเรียนจบอะไรมาหรือมีความรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์มหาภาคระดับไหนถึงกล้าออกมาวิจารณ์พอนักวิชาการและอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยออกมาแถลงการเก้าสิบเก้าคนฝ่ายสนับสนุนเพื่อไทยก็ออกมาบอกว่าคนพวกนี้เป็นนักวิชาการสลิ่มไม่เคยออกมา แย้งสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หรือไม่มาตอบโต้ว่านักวิชาการไม่ใช่เท่าแก่นะครับไปไม่เคยทำการทำการค้า ไม่เคยทำการค้าทั้งทั้งที่เรื่องนี้เป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์ มหาภาคที่ยิ่งแย้งด้วยเหตุผลก็อ่อนฝ่ามากนะครับบางคนเลยไปว่านะครับจะเกิดนะครับอ่า payment นะครับ Greenway นะครับแบบใหม่ระดับโลกพลิกโฉมนะครับระบบธุรกรรมที่มีความโปร่งใสนะครับแบบทำลายวงจรทุจริตได้แต่แนวโน้มนะครับชัดเจนมากฝ่าถ้าเอาบล็อกเชนมาใช้เป็นนะครับแน่นอนนะครับ แล้วความโปร่งใสจะอยู่ตรงไหนและจะมีโน้ตสักกี่ตัวแค่นี้คำสั่งนะครับปรับเปลี่ยนแก้ไขก็ปรับได้หมดแล้วคือการเอาโมเดลโน้ตของ บิตคอยมาเทียบกับ digital wallet ก็น่าขำจริงๆเมื่อวานผมไปคอมเมนต์ไว้ใน Facebook สนับสนุนเพื่อไทยคนหนึ่งว่าให้ตอบโต้ด้วยเหตุผลที่นักเศรษฐศาสตร์กังวลแต่ไม่มีใครเลยที่คิดว่าจะเลือกใช้เหตุผลในการตอบโต้นักเศรษฐศาสตร์เหล่านั้นเอาจริงๆผมรู้อยู่แล้วว่าไม่มีปัญญาเพราะถ้ามีศักยภาพขนาดนั้นต้องโต้ตอบมานานแล้วไม่ใช่ท่องอยู่นั่นแหละว่าเชื่อมือเพื่อไทยโดยอ้างจากผลงานในอดีตคนกลุ่มนี้ใช้ความเชื่อเป็นหลักทำให้ความสามารถในการใช้เหตุผลลดลงในขณะที่ปกติการโต้แย้งในเรื่องของอื่นๆพอที่จะมีหลักการและเหตุผลอยู่บ้างแต่ดิจิตอลวอลเล็ตถือว่าเบาหวิวนะครับเมื่อมาถึงตรงนี้นะครับผมพยายามอ่านใจของพรรคเพื่อไทยว่าจะทำอย่างไรกับโครงการที่นี้ภายใต้นะครับเสียงท้วงติงจำนวนมากและข้อจำกัดและความยากลำบากในการดำเนินการนะครับโครงการที่เกิดจากตัวของโครงการเองผมอ่านว่าเพื่อไทยรู้ตัวว่าอยู่ในภาวะยากลำบากในการปฏิบัติและรับรู้ข้อท้วงติงที่มีน้ำหนักและมองเห็นนะครับความอนัตตาเอ้ยความอันตรายจากครับจากโครงการนี้แต่เนื่องจากเป็นนโยบายเรือธง นะครับจึงต้องตั้งธงไว้ว่าจะทำให้ได้นะครับจึงอยู่ระหว่างการปรับแก้ปัญหาหาทางออกเรื่องนี้ไอทีบอกว่าจะพูดจนมีข้อสรุปนั้นอาจจริงอยู่ส่วนหนึ่งแต่เรื่องหลักแล้วคือโครงการนี้มีปัญหาและไม่พร้อมออกมาตอบโต้หรือชี้แจงนะครับเพราะยิ่งชี้แจงก็จะยิ่งทำให้เลอะเทอะการเงียบและนิ่งไว้แล้วโดนคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ดูจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในขณะนี้สงสารแต่ผู้ที่สนับสนุนเพื่อไทยที่ยึดถือและเชื่อใจพรรคเพื่อไทยที่ไม่มีนะครับคำถามนะครับหรือพยายามรับฟังข้อแย้งและใช้เหตุผลโต้หากคิดว่ามันทำได้จริงแต่ก็นั่นแหละพรรคเพื่อไทยยังโต้ไม่ได้นะครับติ่งแบกที่ไหนจะโต้ได้ก็เอาแต่ตะโกนว่าคนวิพากษ์วิจารณ์เป็นสลิ่มเฮ้ยสมอง นี่แหละครับคือสิ่งที่วันนี้ออกมาผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับสิ่งที่ผมออกมาพูดใครอาจจะทัวก็แล้วแต่นะครับแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้วิพากษ์วิจารณ์ได้ครับแต่ถ้าดูหมิ่นผมหรือมากล่าวหาผมหรือใส่ร้ายผมหรือมาด่าผมทำให้ผมไอ้นี่ก็แล้วแต่ผมก็ใช้สิทธิ์ทางกฎหมายในการฟ้องผมยืนยันแบบนั้นนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับผมก็ต้องการเตือนสติเหมือนกันว่าวันนี้นะครับสิ่งที่ทุกคนออกมาคอมเมนต์หรือออกมาอะไรเนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะครับผมไม่ได้บอกว่าผิดนะครับแต่อยากให้ทุกคนลองคิดดูนะครับอันดับแรกที่บอกว่าเฮ้ยรัฐบาลที่แล้วกู้เนี่ยรัฐบาลนี้จะกู้รัฐบาลที่แล้วกู้ทำไมคุณไม่คุณถึงไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์คุณลองไปดูนะครับนักวิเคราะห์นักวิจารณ์เขาวิจารณ์นโยบายที่เกิดขึ้นแต่การกู้ครั้งที่แล้วเขาไม่ได้วิจารณ์เนื่องจากการกู้คราวที่แล้วเป็นการกู้มาเพื่อแก้ปัญหานะครับเรื่องของโรคระบาดระดับโลกเลยนะครับไม่ใช่แค่ประเทศไทยระดับโลกคุณลองคิดดูว่าประเทศไทยนะครับเฉพาะประเทศไทยนะครับคนนะครับที่เดือดร้อนกับเรื่องนี้เท่าไหร่ ประชาชนที่ติดโควิดแล้วไม่ต้องเสียเงินรักษาพยาบาลทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วถ้ารัฐบาลตอนนั้นไม่ได้กู้มาจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับประชาชนโดยที่ประชาชนไม่ต้องฟักเงินสักบาทเมื่อติดโควิดเท่าไหร่ เคยคิดกันบ้างไหมและเงินที่ออกมาแจกอาจจะแจกไม่ตรงตามวัตถุประสงค์แต่หลายๆคนนะครับที่เดือดร้อน นะครับที่เดือดร้อน แล้วมีการแจก ให้เพื่ออะไรครับเพื่อไปเยียวยารายได้ที่ขาดไปเพราะช่วงสถานการณ์โควิดอันนี้ผมไม่เถียงเมื่อยี่สิบหกปีที่แล้วก็มีการกู้หนึ่งล้านล้านบาท กับสถานการณ์นะครับวิกฤตต้มยำกุ้งวิกฤตเศรษฐกิจณวันนี้ผ่านมายี่สิบหกปียังใช้หนี้ไม่หมดยังเหลืออยู่อีกหกแสนล้าน นะครับยังเหลืออีกหกแสนล้านบาท ต้องจ่ายหนี้ทุกทุกปีปีละหมื่น เก้าพันล้านบาท แล้วตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้คิดว่ามันจำเป็นจะต้องกู้อีก ห้าแสนหกหมื่น ล้านเพื่อเอามาแจก ทุกคนเหรอ ผมถามหน่อยครับเปิดใจครับ ลองผลกระทบครับอย่าคิดว่าเฮ้ยเอามาขัดฝางเดี๋ยวกูจะไม่ได้นะครับแล้วก็จะมาบอกอย่ามาบอกว่าเฮ้ยคนเนี่ยคนที่เขาพูดอะคือคนรวยนะครับใช่สิก็คนรวยไม่ไม่เห็นหัวคนจนอยู่แล้วตอนนี้คนจนลำบากอย่างงู้นอย่างนี้ ใช่เหรอครับ อยากได้ขนาดนั้นกันเลยครับอยากได้จนไม่คิดถึงหลักอะไรเลยอยากได้ไม่ถึงเหตุผลเลยผมถึงได้บอกว่าวันนี้นะครับวันนี้พรรคเพื่อไทยเองที่ทำนโยบายนี้ช่วยออกมาบอกหน่อยครับว่าเงินหก ห้าแสนหกหมื่นล้านเอามาจากไหนถ้ามาจากการกู้ไม่เป็นไรครับอ่ะกู้ได้ครับอ่ะแต่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่เอามาแจ้งเลยครับ จะมีการใช้คืนยังไงใช้คืนแบบไหน ใช้คืนจนถึงเมื่อไหร่ นะครับมีมีอะไรและการที่กู้มันจะได้อะไรนะครับตอนนี้ตอนนี้รัฐบาลไม่ออกมาพูดเลยครับแล้วถ้าใครบอกว่าเฮ้ยตอนที่เขาหาเสียงแล้วตอนนั้นตอนก็ทุกคนออกมาท้วงติงตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ไม่ฟังกันเลยไงครับเขาออกมาท้วงติงแต่ตอนนั้นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยบอกว่าไม่ได้กู้เพราะจะเอางบประมาณจากตรงนั้นตรงนี้อ้างไปสารพัดแต่ตอนนี้ไม่มีเลยใช้วิธีการกู้มันนี่คือความจริงวันนี้ถ้าเราจะถกเถียงกันเรื่องนี้นะครับเราเอาความจริงมาคุยกันและผมอยากให้วันนี้นะครับลองไปอ่านแล้วก็ลองไปฟังนักวิชาการนะครับผมก็ทำคลิปออกของนักวิชาการออกมาแล้วลองไปฟังดูนะครับว่าทั้งหมดเจ็ดข้อที่นักวิชาการทั้งหมดเนี่ยออกมาชี้แจงแต่ละข้อแต่ละข้อมันเป็นยังไงนะครับมันเป็นยังไงนะครับและ เขาไม่ได้คัดค้านที่จะไม่ให้แจกแต่เขาบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องแจกแบบเหวี่ยงแหได้ไหมแจกเฉพาะกลุ่มได้ไหม นี่คือเหตุผล แต่คนอ่านแค่หัวข่าวไง ไม่ฟังให้จบไงคลิปมีความยาวไม่มีเนี่ยนะครับ ไม่ชอบชอบฟังสั้นๆนะครับ หรือบางทีนะครับหลายๆคนตัดคลิปนะครับคลิปยาวเนี่ยไล่มาก่อนแล้วมาตัดเอาคลิปช่วงนี้ไปความหมายเปลี่ยน เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องฟังให้ครบถ้วนนะครับศึกษาข้อมูลครบถ้วนแล้วค่อยออกมาถามว่าวันนี้เข้าใจครับว่าเดือดร้อน แต่มันสมควรไหมมันใช่ไหม ฝากเอาไว้นะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดต